เอาเรื่องของหลวงตาบวชมาทำไมเล่ม2นี่นะตอนหลวงตาศึกษาพระไตรปิฎกนะก็เป็นการชักชวนนะเป็นการเขียนแนวที่ชักจูงให้พระภิกษุสามเณรหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเห็นคุณค่าของพระไตรปิฎก นะพร้อมทั้งอรรถกถาฎีกาด้วยเพราะเป็น สมบัติชิ้นสุดท้ายนะเป็นทรัพย์ชิ้นสุดท้ายที่พระพุทธเจ้ามอบให้นะไว้ให้แก่ศาสนิกชนของพระองค์นะซึ่งใครมีบุญก็จะได้รับถ้าใครไม่มีบุญก็อาจจะไม่ได้รับนะ ก็จะมีคาถาเริ่มแรกนะคาถาว่า โยคาเวชายเตภูริอโยคาภูริสังคโย เอตังดเวธาปะทังยัตวาภวายาวิภวายาจา ตะทัตถะตานังนิเวสยา ยะถาภูริปวัตติท่านบอกว่า ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญและความเสื่อมนั้นแล้วพึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ จำคาถานี้ได้ไหม คาถานี้มาจากไหนเนี่ย ปัญญาเกิดจากการประกอบ ปัญญาย่อมเสื่อมเพราะไม่ประกอบ คาถาไหนครับ ธรรมบทนะ ธรรมบทเรื่อง พระ ใบลานเปล่า นะพระใบลานเปล่าพระโปฏฐิละนะ พระโปฏฐิละจริงๆแล้วท่านทรงพระไตรปิฎกแล้วปฏิบัติมา7พระพุทธเจ้าแล้ว แต่ว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าชาติสุดท้ายเนี่ยพุทธเจ้าก็เลยใช้คำว่าใบลานเปล่าเพื่อจะไปกระตุ้นอินทรีย์ของท่าน แต่หลายคนที่ไม่ได้ศึกษาละเอียดนะคิดว่าพุทธเจ้าตำหนิคนเรียนมาก นะเห็นไหมเรียนมากเนี่ยเหมือนกับพ่อใบลานเปล่าเนี่ยเห็นไหมพุทธเจ้าตำหนิแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะ การเรียนและการปฏิบัติต้องเป็นไปควบคู่กันแต่ว่าของท่านเนี้ยท่านก็เพลินอยู่กับการเรียนการสอนการเป็นอาจารย์ นะก็เลยไม่สลดใจพระเจ้าก็ไปกระตุ้นให้เกิดความสลดใจท่านก็ไปขอกรรมฐานกับสามเณรแล้วก็ไม่นานก็ได้บรรลุนะ ปัญญาเนี่ยเกิดจากการประกอบการประกอบในที่นี้หมายถึงการโยนิโสมนสิการในอารมณ์38อารมณ์38คืออะไรโยม อารมณ์38เป็นกรรมฐานเป็นสมถะหรือวิปัสสนา ฮะ38ก็กรรมฐาน40ไปแหละ38ก็อันเดียวกันกับ40นะ ก็เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาพูดถึงสมถะก็ต้องโยวิปัสสนาด้วยพูดถึงวิปัสสนาก็ต้องรู้ว่าไม่ทิ้งสมถะนะศีลสมาธิปัญญาก็ต้องไปด้วยกันนะปัญญา3ระดับเลย นะปัญญายังสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาและก็ภาวนามยปัญญานะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยท่านพูดถึงปัญญาขั้นภาวนานะซึ่งจะต้องอาศัยสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแหละ ก็ต้องมีการประกอบโยนิโสในอารมณ์38เพราะว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงสมาธิ นะเกื้อกูลแก่วิปัสสนาสมาธินี่เป็นบาทเป็นเหตุใกล้ของปัญญานะสมาธิเป็นบาทเป็นเหตุใกล้ของปัญญาความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะไม่ประกอบพินาศนะปัญญาเนี่ยจะพินาศนะ คือไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่เจริญปัญญาแล้วปัญญามันจะอยู่เฉยๆด้วยนะมันอยู่ไหม มันเหมือนกับการที่เราว่ายน้ำอ่ะ นะว่ายน้ำอยู่ในกระแสน้ำเชี่ยวอ่ะถ้าเราหยุดเมื่อไหร่นี่เป็นไงมันอยู่กับที่เปล่า ไม่อยู่เลยเหมือนกันนะโยมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อบรมปัญญาเช่นเราไม่อ่านพระไตรปิฎกเราไม่คิดธรรมะปล่อยมันอยู่สัก นะเดือนหนึ่งเต็มๆเลยโยมโยมทดลองดูไหม ไม่ฟังธรรมะไม่สนทนาธรรมะไม่อ่านไม่ท่อง แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะแค่อาทิตย์เดียวมันก็เสื่อมแล้วโยม นะให้รู้นะถ้าโยมหยุดเมื่อไหร่เนี่ยนะเสื่อม นะเหมือนกันนะถ้าโยมหยุดทำบุญเมื่อไหร่ไม่ให้ทานไม่สมาทานศีล มันก็เสื่อมใช่ไหมก็คือมีแต่บาปอกุศลแล้ว นะเพราะฉะนั้นนี่นะความเสื่อมความพินาศคือไม่ประกอบไม่เจริญเมื่อไหร่กุศลเนี่ยนะถ้าไม่เจริญนะเพราะว่ากุศลกับอกุศลเนี่ยมันก็สลับกันใช่ไหมถ้าคุณไม่เจริญกุศลเมื่อไหร่อกุศลมันก็เจริญ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเจริญกุศลอยู่เรื่อยขณะเจริญอยู่อกุศลมันก็คอยแทรกอยู่เรื่อยใช่ไหมถ้าไม่เจริญก็แย่เลยสิ บัณฑิตคนที่มีปัญญารู้ทางสองแพร่งเนี่ยก็คือการประกอบกรรมฐานกับการไม่ประกอบกรรมฐานเนี่ยนะ ซึ่งเป็นเหตุแห่งความเจริญและความเสื่อมแล้วพึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ ความเจริญก็คือความเจริญหมายถึงวิเสสภาคิยะนะธรรมะที่เป็นฝักใฝ่ของความเจริญนี่นะเจริญด้วยอะไร ถ้าทางกรรมฐานนี่ควรจะเจริญด้วยอะไร เจริญด้วยหมวดหนึ่งก็ กายคตาสติสหรคตด้วยความสำราญใช่ไหมหมวดสอง สมถะวิปัสสนาหมวดสาม สมาธิสามหมวดสี่ เอกวยโนมัคโค สติปัฏฐานสี่หมวดห้า สมาธิมีองค์ห้าหมวดหก อนุสติหกหมวดเจ็ดโพชฌงค์เจ็ดหมวดแปดก็ อริยมรรคมีองค์แปดหมวดเก้า ปาริสุทธิปาทานิยังคะนะความเพียรมีองค์เก้าแล้วก็หมวด10กสิณ10นะเห็นไหมพูดถึงสมถะก็ต้องหมายถึงวิปัสสนาด้วยนะควบคู่กันไปแล้วแต่ว่าจะเอาอะไรมาก่อน นะบางอย่างวิปัสสนานำหน้าสมถะตามถ้าพูดวิปัสสนาต้องรู้เลยว่าหมายถึงมีสมถะด้วยถ้าพูดถึงสมถะให้รู้เลยว่ายังไงต้องไปวิปัสสนาแน่นอนศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ทิ้งกันเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความไม่ประกอบหรือว่าความเสื่อมหานะภาคิยธรรมนะเมื่อไหร่เราหยุดมันจะเสื่อมเลย หานะภาคิยธรรมก็ต้องพูดถึงพวกประเภทปหาตัพพธรรม ปหาตัพพธรรมเนี่ยมันทำให้เสื่อมหมวดหนึ่งคืออะไร อาสมิมานะอาสมิมานะถ้าพูดถึงอาสมิมานะนะใครละได้ก็เป็นพระอรหันต์เลย ใช่ไหม หมวดสอง ภวะตัณหา อวิชชา นะหมวดสาม ตัณหาสามหมวดสี่ โอคะสี่หมวดห้า นิวรณ์5หมวด6ตัณหากาย6กองตัณหา6หมวด7อนุสัย7หมวด8มิจฉตะ8หมวด9ตัณหามีมูล9หมวด10มิจฉตะ10ธรรมะที่เป็นองค์อย่างเงี้ยมันจำง่ายนะโยมถ้าโยมไม่จำแล้วโยมจะไปจำอะไรอ่ะ แล้วโยมไม่ชอบจำเป็นลำดับเนี่ยนะมันจะสับสน โยมต้องจำเป็นลำดับถ้าโยมจำเป็นลำดับเนี่ยนะแล้วเราก็พูดดิถ้าเกิดโอคะสี่มีอะไรสี่วะโยคะก็สี่ใช่ไหมอุปทานก็สี่อะไรสี่เราก็เนี่ย เราไม่ค่อยตรึกธรรมะกัน นะเราควรจะจำหมวดธรรมะแล้วก็เอาไปขยาย เอาไปตรึกเอาไปมนสิการมันจะทำให้ปัญญาของเราแตกฉานส่วนใหญ่แล้วโยมเนี่ยแตกฉานกันบ้างวะ ได้ปฏิสัมภิทาบ้างเปล่าเนี่ย ก็โยมไม่ฝึกให้แตกฉานก็คือไม่คิดไม่ใคร่ครวญถ้าโยมไม่คิดแล้วนะ เนี่ยทำไมถึงโยมไปศึกษาประวัติดิของพวกที่เป็นบุคคลเอกของโลกคนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ยนะโยมดูประวัติของเขาดิ ประวัติของคนพวกนี้นะเขาเป็นคนชอบอ่านกันมาทั้งนั้นเลย นะไม่ว่าใครขนาดไอ้ลินคอล์นเนี่ยนะลินคอล์นนี่เป็นชาวนานะโยม แต่ว่าเขามีอัธยาศัยฝักใฝ่ไปยืนที่หน้าต่างแล้วก็แอบฟังเขาเรียนหนังสือกันนะ เขาเรียกอะไรลักจำใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปหาหนังสือพิมพ์มาอ่าน นะมาอ่านจนกระทั่งเก็บเงินเก็บทองจนกระทั่งตอนหลังก็ไปเรียน นะไปเรียนภาคนะเรียนรัฐนะแล้วก็ไปเรียนกฎหมายดูสินะคนที่เขาเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยเขาคือไอ้การอ่านหรือการฟังก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้เรามีข้อมูล เนี่ยถ้าเราจำได้แล้วเนี่ยมันสามารถเอามาคิดแล้วทำให้แตกแขนงไปได้ นะเรื่องของสมองเนี่ยนะสัมพันธ์กันเลยทุกวันนี้เขาก็รู้ว่าสมองเราเนี่ยมันจะสร้างเส้นใยอยู่เรื่อยๆมันจะมีก้านใยสมองเนี่ยคอยสร้างอยู่เรื่อยแล้วก็ประจุไฟฟ้ามันจะวิ่งสัมพันธ์กันถ้าเราคิดเรื่องไหนมากมันจะสร้างเส้นใยประสาทเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากไอ้เรื่องไหนที่เราไม่คิดเส้นใยประสาทนั้นมันจะอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงแล้วมันก็จะฝ่อหายไป ถ้าฝ่อหายไปแบบจำไม่ได้เลย ก็คือสูญเสียความทรงจำ แต่ถ้าเกิดเราฝึกไว้เรื่อยนะก้านใยสมองมันจะแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะไม่มีการลืมเลยอันนี้เราก็ต้องมาฝึกเป็นกุศลไงข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยความจริงแล้วข้อมูลทางโลกหรือทางธรรมก็แล้วแต่มันสร้างความแข็งแรงสังเกตดูว่า ถ้าเราเรียนวิชาที่ยากๆนะ จะปวดหัว ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีการฝึกให้มันมีก้านใยสมองที่แข็งแรง พอไปรับอะไรหนักๆปุ๊บมันก็ปวดหัวใช่ไหมจิตตชรูปมันไม่ดีอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราฝึกคิดฝึกใคร่ครวญไว้จนกระทั่งก้านใยสมองแข็งแรงนะเรื่องอะไรยากๆมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องท้าทาย เฮ้ยนี่น่าสนใจมากเลย นะจะเป็นเรื่องการตื่นเต้นอยากรู้แต่ถ้าเกิดเราไม่ฝึกคิดไม่ฝึกใคร่ครวญไว้เนี่ยเราไปรับเรื่องยากๆเราไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีการรับข้อมูลจดจำให้ได้แล้วก็เอามาคิด นะขั้นตอนเหล่านี้พุทธเจ้าสอนได้หมดเลยแล้วมันก็ตรงกับทางโลกเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ฝึกจำไม่ฝึกคิดนะปัญญามันก็ไม่มีทางที่จะเจริญได้ แล้วก็จะต้องตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเกิดขึ้นการตั้งตนไว้ชอบสำคัญมากการตั้งตนไว้ชอบนี่เป็นหมวดธรรมะอะไรเนี่ย จักร สี่อะไรบ้างจักร สี่นี่ จักร สี่หมายถึงวงล้อ วงล้อนำไปสู่ความเจริญ อัตตาสมาปณิธิมาจากไหนอ่ะการที่เราจะตั้งตนไว้ชอบเนี่ยเรามาจากไหนคนที่จะตั้งตนไว้ชอบได้ต้องมาจากไหน ต้องมาจากการได้ฟังธรรมะ ซึ่งการฟังธรรมะนี่ไม่ได้อยู่ในจักร สี่นะ แต่ว่ามันอยู่ในระหว่างก็คือได้คบสัตบุรุษ การที่เราจะตั้งตนไว้ชอบได้จะต้องคบสัตบุรุษ การคบสัตบุรุษจะต้องเกิดในประเทศอันสมควร การเกิดในประเทศสมควรต้องทำบุญแต่ปางก่อนมาแล้วทำบุญแต่ปางก่อนมาจากไหน ก็มาจากการตั้งตนไว้ชอบนี่แหละการตั้งตนไว้ชอบก็จะทำให้มีโยนิโสไง ฉะนั้นธรรมะเหล่านี้ก็จะแทรกอยู่แต่จักร สี่นี้จะมีอัตตาสัมมาปณิธินะแล้วก็ปุเพกตาปุญญาตาเกิดในประเทศอันสมควรแล้วก็การได้คบสัตบุรุษสี่อย่างนี้นะแล้วก็จะมีธรรมะรายละเอียดที่เกิดในระหว่างนี้เยอะ ธรรมะเหล่านี้ต้องฝึกฝนนะถ้าเราจำได้ยิ่งก็ดีก็ยิ่งดีเราก็จะได้เอามาฝึกฝนแล้วก็กระตุ้นให้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ นอกจากว่าสัมมาสังกัปปะเราไม่เจริญสัมมาทิฏฐิเราจะต้องเจริญตามสัมมาสังกัปปะนะ คนที่คิดเก่งเนี่ยจะทำให้แตกฉานใช้ปัญญาเจริญแต่ถ้าคนไม่ค่อยคิด นะปัญญามันก็เจริญไม่ได้แล้วทำไมไม่ค่อยคิดรู้ไหมเพราะอะไรไม่ค่อยคิด เพราะอะไรโยม เพราะไม่ค่อยจำ ขี้เกียจจำก็จดหมดนะแล้วก็ใส่บันทึกโทรศัพท์เอาไว้หมดแล้วก็ไม่มีเวลาดูเปล่าไม่รู้ บางทีก็เขียนเหมือนกันแต่ไม่ได้เอามาดูเลยมันก็ไม่จำเมื่อไม่จำมันก็ไม่คิดเมื่อไม่คิดแล้วปัญญาจะมาจากไหนพระพุทธเจ้าสอนเลยว่าไอ้มรรคมีองค์แปดนะ สัมมาสังกัปปะเนี่ยนะเกื้อกูลแก่สัมมาทิฏฐิแต่สัมมาทิฏฐิมาก่อนเพราะอะไรเพราะมันต้อง มีสุตตมยปัญญาก่อน ต้องมีสุตตมยปัญญาก่อนถ้ามีสุตตมยปัญญาดีแล้วตอนนี้ก็ต้องใช้สัมมาสังกัปปะ ถ้าสัมมาสังกัปปะดี ตรึกไปทางไหนสัมมาทิฏฐิจะเห็นตามนั้นนะ ถ้าคิดไปทางกาม มิจฉาทิฏฐิก็จะคอยตามเลยเห็นว่ากามนั้นดีไม่มีโทษ แต่ถ้าคิดในเนคขมมะสัมมาทิฏฐิก็จะเห็น นะว่าเนคขมมะเนี่ยดีกว่าก็จะน้อมไปทางสมถะทางวิปัสสนาแหละ นะเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐินี้จะเห็นคล้อยตามสัมมาสังกัปปะแล้วก็อาศัยสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอาศัยมรรคมีองค์แปดเกื้อกูลกันนะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมีการประกอบ นะปัญญาด้วยการฟังจำใคร่ครวญคิดพิจารณาแล้วก็ฝึกฝนอบรม นะทั้งสุตตะจินตะแล้วก็ภาวนานะ เอามาดูคำนำ ภิกษุผู้ศึกษาเล่าเรียนพระวินัยย่อมได้อานิสงส์5ข้อก็คือข้อที่1กองศีลของตนเป็นอันคุ้มครองรักษาไว้ดีแล้ว ข้อที่2เป็นที่พึ่งพิงของกุลบุตรผู้ถูกความสงสัยครอบงำข้อที่3เป็นผู้แกล้วกล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์ข้อที่4ย่อมข่มชนผู้เป็นข้าศึกได้ด้วยดีโดยสาธรรมหมายถึงพระภิกษุนะ พระภิกษุนี้ถ้าเกิดเราไม่มีธรรมวินัยเนี่ยจะไปว่าเขานี่เขาก็จะเถียงนะ ไหนผมผิดข้อไหน ถ้าเราไม่รู้ จะว่าเขายังไงวะเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ธรรมวินัยเราก็สามารถชี้แจงผิดข้อนี้นะครับแล้วมีโทษอย่างนี้อย่างยิ่งนี้เราก็สามารถที่จะข่มได้นะข่มโดยสะธรรมไม่ชอบไปข่มเขาด้วยอกุศลนะ ข้อที่5ก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมพระสัทธรรมมีกี่อย่างจำได้ไหม พระสัทธรรม7ก็มี10ก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนใหม่ค่อยมาต่อนะซึ่งจะเริ่มคำนำ เอาอนุโมทนาด้วย